สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนพี่น้อง พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีบ่รอแล้วพี่น้องเปล่าลงแนวทางให้พี่ให้น้องเอาไปพิจารณากันนะครับลาวพัฒนาเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์งวดประจำวันที่สิบเจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้อง แนวทางรัฐบาลไทยก็ผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง พ่อใจดีได้ลงไปสามสำนักพี่น้อง มีพ่อใจดี มีอาจารย์พรชัย มีเจออยพี่น้อง สามสำนักสามอาจารย์พี่น้องนะครับ มีพ่อใจดีหลุดได้พี่น้องเด้อ อาจารย์พรชัยเข้ามาที่หกหนึ่งตรงๆพี่น้อง เจออยเข้าเก้าหกตรงๆเช่นกันพี่น้อง นี่แหละครับความมั่นใจความเชื่อถือทั้งช่องพ่อใจดีเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์นะครับให้ความเชื่อถือให้ความมั่นใจให้ความแม่นยำให้กับพี่กับน้องบ่ให้พี่น้องเสียใจบ่ให้พี่น้องผิดหวังอยู่ทั้งช่องพ่อใจดี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พี่น้องการันตีได้เลยนะครับการันตีได้บนล่างแน่นอนเจ็ดสำนักมีบนมีล่างแน่นอนนะครับสำหรับแนวทางนะครับเนาะพี่น้องมั่นใจเชื่อใจให้ตามพี่น้องเราเลือดนักสู้พี่น้องบ่ต้องว่ายานมันหลุดอะยากพี่น้องบอกได้เลยว่ายากบ่ได้เข้าอาจารย์หนึ่งก็ต้องเข้าอาจารย์หนึ่งล่ะนะพี่น้องพี่น้องครับการที่สิบ่ขาดทุนในการลงทุนกับลาวพัฒนานะครับพอใจดีสิอธิบายให้ฟังเนาะเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์พี่น้องเอามารวบรวมกันเบิดเลยเอามาเบิ่งว่าอาจารย์ใดมีตัวใดอาจารย์ใดมีตัวใดมันตรงกันบ่หรือบ่ตรงกันให้คัดแยกออกมาเป็นสัดเป็นส่วนไปตัวกลับชนกันบ่ตัวตรงชนกันบ่หรือจังใดพี่น้องเอามาคัดออกมาคัดออกมามันเป็นบ่กี่ตัวดอกผมว่าผมคิดนะเพราะว่าแนวทางวิชานะครับบ่หนีกันพี่น้องการเรียนสูตรเนาะพี่น้องเนาะบ่หนีกันนะครับให้พี่น้องเห็นสันแล้วบ่มีขาดทุนคัดออกมาว่ามีจักตัวจักหางพี่น้องสิได้รู้เด้ไม่มีคำว่าขาดทุนพี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางของอาจารย์ดวงดีพี่น้องเดี๋ยวใส่วันที่ก่อนวันที่วันที่สิบเจ็ดตุลาคมสองห้าหกแปดนะครับลาวพัฒนา อดวงดีพี่น้อง ให้เขาไปเบิ่งผลงานของเพิ่นได้อพี่น้องเด้อ อยู่ในช่องพ่อใจดี Channel เด้อ ให้พี่น้องเข้าไปไล่เบิ่งว่าเพิ่นหลุดเพิ่นเข้าจักงวดอะไรอย่างจักงวดมีเบิ่งให้เบิดพี่น้อง นะครับเนาะ วิ่งบนล่างซ้ายแข็งพี่น้องสำหรับหาอาจารย์ที่เข้ามาใหม่นี่พี่น้องตั้งแต่เดือนกุมภาเริ่มแรกงวดแรกพี่น้องไปเบิ่งกันได้เลยว่าเพิ่นเข้าจักงวดหลุดจักงวดแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์นี่พี่น้องนะครับเนาะ นะครับ วิ่งบนล่าง สาม แปด นะครับ สามกับแปด สิถึกตาถึกใจพี่น้องบ่ก็บ่รู้เด้อ แนวทางเพิ่นมาจังซี่ก็ต้องเขียนจังซี่พี่น้องเปลี่ยนแปลงไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเพิ่นสิว่าไปเปลี่ยนแนวทางของเพิ่น นะครับ แนวทางมีเขามีหลุดพี่น้องบ่มีผู้ใด เก่ง ต้องมีมือหลุดแหละพี่น้องนะครับไม่ว่าอาจารย์ไหนก็ช่าง อาจารย์ที่ยังไม่เคยเข้าอาจจะเข้าอาจารย์ที่เข้าแล้วอาจจะหลุดเป็นไปได้เบิดพี่น้อง แต่ว่าแนวทางนี้ของ พ่อใจดีเจ็ดสำนักหลุดยาก พี่น้องบอกได้เลยว่าหลุดยากอยู่เด้ บ่เชื่อให้บ่ลองเบิ่งเด้อ นะครับ ถ้าตัวเก่าบ่ยืนเนี่ยพี่น้องไม่มีคำว่า รอดเจ็ดสำนัก พี่น้องครับมาเบิ่งการจับคู่ของ อาจารย์ดวงดีเนาะ อาจารย์ดวงดีจับคู่พี่น้อง สาม สอง สาม สี่ นี่คือแนวทางของอาจารย์ดวงดีเด้อพี่น้องเด้อแนวทางของเพิ่นนะครับ มักบ่มักอยู่กับพี่กับน้องเด้อ นะครับจุดที่สอง แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สาม สุดยอดพี่น้อง จัดในครบเบ็ดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับของแนวทาง ลาวพัฒนาอาจารย์ดวงดีนะครับ มักบ่มักชอบบ่ชอบนะครับ อยู่กับพี่กับน้องกันแล้วกัน การตัดสินใจการลงทุนนะครับ อยู่กับพี่กับน้องเด้อ นะครับ พี่น้องครับวันที่สิบเจ็ดตุลาคมสองห้าหกแปดลาวพัฒนาอาจารย์ดวงดีได้อพี่น้องเด้อ วิ่งบนล่างสามกับแปดพี่น้องจับคู่ให้พี่น้องสามศูนย์ สามหนึ่งสามสองสามเจ็ดพี่น้อง แปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดสามพี่น้องนี่คือแนวทางของอาจารย์ดวงดีเด้อ เข้าหรือหลุดพี่น้องเพิ่นได้จักงวดแล้วให้พี่น้องเข้าไปเบิ่งทาง ช่องพ่อใจดี Channel หาคนเบิ่งเลยพี่น้องเด้อ พี่น้องสิได้รู้พี่น้องสิได้มั่นใจ เดี๋ยวจักน้อยเอาไม้เบิ่งก็สิว่าเฮ็ดเอาเองอีหยังทำเอาเองหลายสิ่งหลายอย่างหลักฐานอยู่ในช่องพี่น้องเอาง่ายๆนะครับ จังไดก็ฝากไว้น้ำแน่ก็แล้วกันอาจารย์ดวงดีพี่น้องแคปหน้าจอไว้เอาไปเป็นพยานหลักฐานวันจันทร์เออวันศุกร์ที่ สิบเจ็ดพี่น้อง แคปหน้าจอแล้วแล้วพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามอาจารย์ดวงดีได้พี่น้องเด้อให้กำลังใจเพิ่น ผู้ใดกดไลค์กดแชร์ขอให้โชคให้หมานขอให้ร่ำขอให้รวย ขอให้หั่งขอให้มี ขอให้โชคหมานค้านอ่อน ขอให้อยู่ดีมีแรงพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ที่เพียงเท่านี้พี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ